อุ๊ยระวังลูก
แม่บอกให้ระวังที่พื้นมีของสกปรกตัวอะไรไม่รู้มาทำไว้
อุ๊ยระวังค่ะ
แล้วแม่ก็บอกลุงให้ระวัง ลุงเลยช่วยเตือนป้า
ขอบคุณครับ
พี่ระวังนะคะ
แล้วป้าก็ช่วยเตือนกันต่อ ให้ทุกคนระวัง แม่เคยบอกว่าเราเป็นคนไทย มีน้ำใจ
พี่ระวังค่ะ
ช่วยกันเตือน ช่วยกันระวัง
ตัวอะไรไม่รู้มาขี้ เหยียบได้ลำบาก
นั่นสิ เด็กวัดก็ไม่มาทำความสะอาด คนมาไหว้พระลำบาก
ใช่
แต่ไม่เห็นมีใครลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง
ทุกวันนี้เราเต็มไปด้วยคนที่คอยเตือนกัน คนที่คอยเป็นห่วงเป็นใยกัน คนที่คอยตำหนิกัน แต่เราขาดแค่คนเดียว คนที่ลุกขึ้นมาทำ บางทีการทำนอกเหนือหน้าที่ก็อาจเป็นหนึ่งหน้าที่ของเราทุกคน
เขาเคยได้รับการช่วยเหลือจาก
ป้ายบริเวณหน้า
ชายชาวต่างชาตินำยางมะตอย
โดยกลุ่มนักดำน้ำจิตอาสา
นี้มานานกว่า 5 ปีแล้วนะคะเหตุผล
ลูกเปลี่ยนตัวเองวันนี้ทำดีต้องทำให้ได้ ต้องทำอย่างไร ต้องเหนื่อยแค่ไหนที่พ่อได้บอกเอาไว้ ลูกจะทำเพื่อพ่อตลอดไปจนวันสุดท้าย ต่อไปนี้จะเป็นคนใหม่ และขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป
พลเมืองแปลว่าพลังของเมืองพลเมืองดีคือคนที่มีคุณภาพพลเมืองนั้นก็คือประชาชนที่เป็นคนดีที่มีหน้าที่ต้องทำพลเมืองแปลว่าพลังของเมืองพลเมืองดีคือคนที่มีคุณภาพพลเมืองนั้นก็คือประชาชนที่เป็นคนดีที่มีหน้าที่ต้องทำดังนี้ เคยไหม นัดไว้แล้วมาตรงเวลา เคยไหม จะซื้อจะหาต้องต่อแถว เอ้าเคยไหม ถ้าเราทำผิดแล้วขอโทษ ไม่โกรธ ถ้าใครทำดีต้องขอบคุณ เคยไหม ร่วมแก้ปัญหาของชุมชน โอ้ อดทน ฟังความคิดเห็นตอนเขาพูดเย่ เคยไหม ไม่เคยแอบเสียงเลี่ยงภาษี โอ้ คนดี ถ้าเขาดีกว่าเราต้องยอมรับได้ พลเมืองที่ดีเคารพสิทธิผู้อื่นพลเมืองที่ดีรับผิดชอบมีวินัยพลเมืองที่ดีเคารพกฎหมายพลเมืองที่ดีมีจิตใจสาธารณะพลเมืองที่ดีเคารพในความแตกต่างพลเมืองที่ดีมีส่วนร่วมทางการเมืองพลเมืองที่ดี ต้องตรวจสอบอำนาจรัฐ กกต.จะช่วยสร้างพลเมืองพลเมืองต้องมาช่วยกันสร้างเมืองพลเมืองจะสร้างให้ชาติรุ่งเรืองเลือกตั้งคุณภาพโดยพลเมืองคุณภาพชัยโย พลเมืองเป็นใหญ่ ที่มีเสรีภาพ พลเมืองเป็นใหญ่ ที่มีพระราดอนภาพ พลเมืองเป็นใหญ่ ที่มีความเสมอภาค พลเมืองเป็นใหญ่ ที่มีรัฐนิติธรรม พลเมืองเป็นใหญ่ ที่ยึดความยุติธรรม ชัยโย พลเมืองแปลว่าพลังของเมืองพลเมืองดีคือคนที่มีคุณภาพพลเมืองนั้นก็คือประชาชนที่เป็นคนดีที่มีหน้าที่ต้องทำ พลเมืองแปลว่าพลังของเมืองพลเมืองดีคือคนที่มีคุณภาพพลเมืองนั้นก็คือประชาชนที่เป็นคนดีที่มีหน้าที่ต้องทำ